เมนูสุดอลังการแล้ว เนาะ ของสด
นี่ตก มาทะเล มีไก่มาได้ไง
ไก่ทะเล
ไอ้ สั่งด่วนมาเมื่อกี้นี่ ไงวะอิ่มยังเนี่ยอยู่ยัง
แก๊ป
อยู่แล้วครับ
อยู่แล้วเนาะ
ครับ
ไม่อยู่จะไปไหนเรามีกันแค่นี้แหละ
ใช่ ถ้าไม่อยู่ก็ว่ายน้ำเองนี่
ไงกินข้าวต่างบ้านเป็นไงรสชาติ
ดีครับ
เกินคำบรรยายครับ
นะ
สุดยอด
เย็นๆเนาะ
ต้องลองมาพิสูจน์เอาเอง
มัน
อร่อยมาก
เนาะ มันอาจจะไม่หรูหราแต่มันเป็นที่ว่าเราหาเองมันเป็นอาหารสดเนาะ
ใช่ครับมันเป็นความสุขอย่างหนึ่งที่ ปีหนึ่งเราจะมาสักครั้งสองครั้ง นี่แหละครับ ได้บรรยากาศ
ใช่ ครับดูอาหาร ดูเมนูอาหารเรา นี่ครับ ทอดกับมือครับ
ไม่ทอดกับมือก็ทอดกับอะไรครับ
กระทะ
สุดยอดสุดยอด
<laughs> ทอดกับกระทะ
นะครับไม่ต้องสงสัยนะครับอาจจะมีไก่มาด้วยตัวซื้อ2ตัว3ตัว นะครับ KFC เพิ่งจะมอไซค์มาส่งเมื่อกี้นี่ ข้าวเต็มหม้อหอมมะลินะครับ คนขายข้าวสวยสวยเลยซื้อมาเนี่ย
เป็นผู้ชายไหมครับ
ฮะ เหรอ <laughs> แสดงว่าเดาผิด นี่บรรยากาศนะครับบรรยากาศ หน้าทีมหิวข้าวเรา ป่าเราก็อยู่นะครับป่าเราอยู่หลัง ด้านหลังนะครับ มันไม่ค่อยติดอะไรเงี้ยนะแต่ขึ้นมาแล้วแต่ตัวใหญ่ กับบรรยากาศ นะครับ คลิปเด็กดอยยังไม่หมดนะครับเดี๋ยวก็มีเวลาเดี๋ยวก็จะ ทยอยอัพลงให้ชมนะครับนะครับรับรองมันยันจบนะครับ จะปล่อยทีละ EP นะครับให้บรรยากาศยาวยืดไป นะครับอันนี้ยาวบรรยากาศ นี่เป็นของทีมงานนะครับนี่ คงจำกันได้มั้ง นี่ครับ เข้าพรุ่งนี้เย็นครับนะเดี๋ยวทยอยนะครับ ก็จะนั่นก็จะให้ไลฟ์ดูไลฟ์สดกันไปก่อน นะครับว่าบรรยากาศเรามาถึงแล้วนะครับรอลุ้นอย่างเดียว ได้ไม่ได้เดี๋ยวว่ากันอีกทีนะเงี้ยเนาะ ของในน้ำ จริงว่าไอ้ไว้
ครับ
เนาะ แล้วคืนนี้จะได้ตกปลาไหมคิดว่า
ได้
ได้นะ
เดี๋ยว สักตื่นก่อน
นะ
เก็บแรงก่อน
คือเราหวังพรุ่งนี้เนาะ คืนนี้เราก็หวั
หวังอยู่ครับ
งอยู่
อาจจะได้ยินเสียงอะไรก็แก๊กก็แก๊กไปบ้างไม่เป็นไร
ฮะ
พรุ่งนี้เป็นของเรา
แล้ววันนี้
ไม่พรุ่งนี้น้ำจะดีนะ
ก็ของเราอีกอะ
วันนี้ก็เป็นนะวันนี้ก็เล่นยืดเส้นยืดสายไปแล้วสบายแล้ว นะครับวันนี้มียืดเส้นยืดสายไปนะครับนะเดี๋ยวก็จะ
มีอะไรตื่น เต้น
รวมเอามา
นิด
ลงคลิปเดี๋ยวไปอัพลงทีเดียวมันจะได้สะใจ
เดี๋ยวเราก็ใส่เครื่องปั่นแล้วทำรวม แล้วก็เท
จะเป็นยังไงนะครับวันนี้ให้ไอ้อะไรเนี่ยเขาเรียกอะไรอีกแล้วลืมชอบลืมจัง teaser ว่ะ
teaser
นะครับไลฟ์สด
ลงเป็น teaser
ให้เห็นเป็นไปเลยนะครับไลฟ์สดนี่นะครับบรรยากาศเราเวลาเรามาทะเลเรา กินข้าวกันแบบนี้นะครับแบบพี่แบบน้องกันอย่างนี้แหละ
เหมือนครอบครัวครับ
นะครับแน่นอนอยู่แล้วนี่ ของสดๆปลาทรายแดงทอดสังเกตนะครับ อร่อยไม่แพ้นะครับ
ครับ
ลองดูได้เลยกรอบนอก
ไก่ย่างทั้งขนครับ
นุ่มใน
กรอบในนุ่มนอก
ไก่ก็ย่างทั้งคนนะ เอางั้นเลยอ่ะ
ปลาละทอดทั้งเกล็ดครับไก่แล้วก็ย่างทั้งขนเหมือนกัน
มะนาวเราก็กินทั้งเปลือกครับ
ครับ
มันฮืนฮืนฮืนนี่อย่าบอกนะเป็นเรือไอโยงอ่ะมันเร่งมา ฮืนฮืนแบบเมื่อคืนเนี่ยโคตรกลัวเลย แต่ต้องเปิดไฟเอาไฟกระพริบริบหรี่ริบหรี่เอา
บอกเขานะ
ไม่นี่ใช้ไฟกระพริบเรานี่แหละ ครับทนสายตาหน่อยนะครับบรรยากาศ เอา ดูมากจะหิวเอาเดี๋ยวไปดูคลิป ในคลิปเราดีกว่าเต็มๆเลยดีกว่า เนาะ
ใครหิวก็ตักข้าวมากินเลยครับเนี่ยครับมีปลา
นะครับมากินด้วยกัน
มีไก่
เมียล่อไปแล้วสบายไปแล้ว สบายสบายไปแล้ว
ครับ อืดแล้วครับ
นะแต่อิ่มแน่นอนอ่ะ อิ่มเหรอ อ๋อเอาอิ่มก็อิ่ม
อิ่มอกอิ่มใจ
วันนี้เขาได้เล่นนี่ ได้เล่นนี่ ไอ้นี่ไปแล้วไอ้นี่ลงเป็นไอ้นี่ไปแล้วส่งให้ FC ประจำเขาดูอยู่ เขาบอกโอ้ทำไมผมไปผมไม่เจออย่างนี้มั่งผมบอกของในน้ำนะครับบรรยากาศ เนี่ยเหมือนเลยอ่ะเรือลาก
เสียงเรือโยง
ป่ะ นะครับก็มาไม่ไกลนะครับนี่ออกมาหมายไม่ไกลบ้านเท่าไหร่นะครับอยู่หน้าบ้านเรานี่เอง นะครับ
800 กิโล
นี่
แต่วางว่ายไม่ถึงฝั่ง
ตรงนี้เขาถ่ายละครนะครับเขาถ่ายละครอยากดูละครเรื่องอะไรมาหาเองนะครับนี่ไฟสว่างสว่างนี่ หาดูละครกันนะครับ อ่ะไม่พูดมากทำเพลงนะพี่น้อง
ปลาครับ
เอาแค่นี้แหละเดี๋ยวจะกินข้าวแล้ว
กินต่อครับ
เจอกันใหม่ในทริปหน้านะครับบาย
รอบสอง